สวัสดีค่ะคุณสนธิยานคะ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดีครับ
ครับ
จริงข้อเสนอของอาจารย์ธิดาเนี่ย เป็นข้อเสนอที่ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในประเด็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวทางการเมืองจริงๆ
อืม
จะต้องดำเนินการ คิดพิจารณาแล้วก็แยกแยะ แต่ทีนี้ระหว่างการแยกแยะเนี่ยนะครับ มันมีคดีหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นคดีทางการเมืองและถือเป็นคดีทางการเมืองไม่ได้ที่ ซ่อนอยู่ในเรื่อง ราวที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือคดีการก่อการร้าย และคดีการเผาสถานที่ราชการต่างๆอันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องแยกแยะสองคดีคดีการชุมนุมทางการเมืองกับคดีเผาและคดีการก่อการร้ายต้องแยกจากกัน
อือฮึ
เอาไปผูกโยงไม่ได้นะครับคนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองนั่นแน่นอนนะครับที่เราจะต้องดูแลแล้วหากจะโดนหมายความว่า เป็นหางเลขไปนะครับแยกแยะชัดเจนแล้วต้องปฏิบัติเขา ผู้คนเหล่านั้นในฐานะคดีการเมืองแล้วก็ถ้าตรวจสอบให้ชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่จะต้องคุมขังจับกุมไว้ต้องปล่อยตัวเลยครับ
ครับ
เพราะว่า มันชัดเจนนะครับในเรื่องคดีการเมืองแต่ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อแยกแยะมาแล้วเนี่ยคดีที่ ก่อการร้ายติดอาวุธเป็นส่วนหนึ่งของพลดำ นะครับ ดำเนินการยิงทหารยิงประชาชนก่อให้เกิดเหตุ ร้ายกับบ้านเมืองอันนี้ไม่ได้อันนี้ถือเป็นการคดีทางการเมืองไม่ได้อันนี้เป็นคดีก่อการร้ายก่ออาชญากรรมอย่างร้ายแรงนะครับ
อืม
สองกลุ่มคนที่เผานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับจะเป็นชาวบ้านชาวช่องอะไรที่ไหนก็ตามใจ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพฤติกรรมใหม่ทางการเมือง
ค่ะ
ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องและเป็นพฤติกรรมที่เอาอย่างและจะเลียนอย่างต่อไป
อือฮึ
ความหมายของกฎหมายก็ไม่มีความหมายใดๆเกิดขึ้นความหมายของการว่าชุมนุมอย่างสงบนะครับเพื่อแสดงถึงสิทธิของความเป็นประชาชนก็จะถูก เข้าใจผิดคิดว่าถ้าชุมนุมแล้วก็จะทำอะไรกันได้นะครับจะก่อความรุนแรงยังไงก็ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้องครับเพราะนั้นเนี่ยครับเห็นด้วยก็เรียกร้องอาจารย์ธิดานะครับสำหรับผู้ที่เป็น นักโทษทางการเมืองหรือผู้ที่ถูกข้อหาทางการเมือง
อืม
แต่รัฐบาลต้องแยก คนที่ก่อการร้ายและคนที่เผาสถานที่ราชการออกกันนะครับอันนี้ก็
ครับ
เป็นเรื่องที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับสถานการณ์ทั่วไปที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับสำนักข่าวทีนี้เราต้องติดตามดูว่าหลังจากที่มีการรื้อบิ๊กแบ็กเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ก็มีนักวิชาการหลายท่านนะครับ ได้กล่าวว่านักวิชาการทางด้านน้ำนะครับ
ครับ
อาจจะทำให้กรุงเทพชั้นในเนี่ยนะครับ โดนน้ำอีกระลอกหนึ่ง
อืม
ภายในสองถึงสามวันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะติดตามหาข้อเท็จจริงเนี่ยมารายงานท่านผู้ชมต่อไปเหตุผลไม่มีอะไรหรอกครับถ้ารื้อแล้วมันต้องมีผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีผลก็จะไปกั้นมันไว้ทำไมอ่ะ
อือฮึ
นึกออกไหมครับ
อืม
ไม่มีผลอะไรจะไปกั้นไว้ทำไมแต่ถ้ารื้อแสดงต้องมีผลอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่รัฐบาลและกทมจะต้องแจกแจงให้ประชาชนเข้าใจว่า ผลของการรื้อบิ๊กแบ็กในขณะนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างและที่ไหนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันที่สองเนี่ยครับผมเชื่อ รัฐบาลจะต้อง ชัดเจนผมอยากให้ดูพิจารณาทบทวนข้อเรียกร้องเจ็ดข้อของ ฝั่งประชาคม ปทุมธานีภาคตอนตก คุณทุกคนพอจำได้นะครับ
อืม
ครับ
คือในหนึ่งข้อที่พูดเนี่ยนะครับ ข้อที่เขาต้องการข่าวสาร จำได้ไหมครับเป็นประเด็นที่สำนักข่าวทีนิว
อือฮึ
และก็ผมเนี่ยเรียกร้องมาโดยตลอด ว่ารัฐบาลแจกแจงข้อมูลให้ชัดเจนสักทีเถอะ ว่าอะไรมันเป็นอะไรน้ำมันมาทางไหนค้างคืนอยู่เท่าไหร่จะไปช่องทางไหนเท่าไหร่เป็นน้ำทุ่งน้ำท่าเท่าไหร่บริหารจัดการกี่วันมันถึงจะแห้งนะครับคนที่แห้งแล้วเราก็ยินดีชื่น แสดงความยินดีไปด้วยนะครับแต่คนที่ยังไม่แห้งและไม่มีทีท่าว่าจะแห้งน้ำมันเน่าขังมันหนัก หนักจริงๆครับ ที่บ้านผมก็เจอแบบนั้นและอยู่ในความรู้สึกอันเดียวกันถึงเข้าใจเพราะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในการเพราะรัฐบาล ไม่แจกแจงให้ชัดเจนซึ่งไม่รู้ว่าที่ไม่แจกแจงให้ชัดเจนไงครับเป็นประเด็นเพราะไม่รู้จนถึงนี้ไม่รู้ หรือว่ารู้แล้วมีอะไรซ่อนเร้น หรือรู้แล้วแต่แก้ปัญหาไม่เป็น มันเอาสักเรื่องนึงให้ชัด ถ้าไม่อย่างนั้น จะเกิดอะไรขึ้นเลยครับไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกรณีของดอกเตอร์อาทิตย์นะครับกรณีของพี่น้องประชาชน ฝั่งเมืองเอกนะครับครูโค้ช มันจะเกิดลุกลามขึ้นทั่วนะครับ
อืม ครับ
ทำไมทำไมทราบไหม ก็เพราะว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่กรุงเทพชั้นนอกเนี่ยนะครับ หรืออยู่รอยตะเข็บเนี่ยนะครับนนทบุรีนครปฐมปทุมธานี เป็นคนชั้นกลาง เก็บหอมออมริบเงิน พอได้มานึกออกไหมครับ
ครับ
ไปซื้อบ้านจัดสรรเนี่ย
อืมอืม
ทาวน์เฮาส์บ้างบ้านเดียวแบบราคาตั้งแต่แปดแสนหกแสนหนึ่งล้านสองเป็นคนชั้นกลาง
อืม
ความหมายคนชั้นกลางเนี่ยที่ผมแยกแยะมาเรียกไปแบ่งแยกพี่น้องครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไอ้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของเสื้อแดง พี่น้องประชาชนรับฟังข้อมูลข่าวสารด้านเดียวจากวิทยุชุมชนนะครับจึงตอกย้ำอยู่นั่นแหละว่าน้ำเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอำมาตย์ต้องการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะครับย้ำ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 พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งก็เชื่อ เชื่อเสร็จก็เห็นใจนั่นก็ว่ากันไป แต่คนที่รับข้อมูลข่าวสารสองด้านนะครับไม่เชื่อตามนั้นเนี่ยเขาจะเห็นได้ การที่เขาไม่รับข้อมูลไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเรื่องการไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล เมื่อเป็นแบบนี้นะครับมันจะเกิดการเอาอย่างขึ้น
อืม
นะครับ การชุมนุมคนชั้นกลางของคนที่มีความคิดพิจารณาเนี่ยมันจะขยายไปเรื่อยจะเป็นแบบนี้ผมเรียนนะฮะ
ครับ
บรรดาแกนนำนปชหรือก็ตามแต่ที่พูดว่านี่เป็นแผนล้มรัฐบาล ก็ อย่าพยายามเอาไปโยงครับแต่ถ้าเจอศึกแบบนี้ขึ้นแล้วไม่สามารถดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดได้นะครับรัฐบาลจะหนัก
อืม ครับ
หนักเพราะ ม็อบน้ำท่วมเนี่ยนะครับ เพราะคนที่กำลังแช่น้ำอยู่กันนี้มีอีกหลายแสนครอบครัวครับต้องย้ำแบบนั้นนะฮะ
อืม
อีกหลายแสนครอบครัวเกิดขึ้นหนึ่งที่จะเกิดไปเรื่อย และมันจะไปเชื่อมโยงกับอะไรครับ จะไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราตามหากำลังตามหาข้อมูลอยู่ที่คุณยุคลกำลังตามอยู่เนี่ยว่าที่นครสวรรค์ได้สามหมื่นเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย
อืม ครับ
ในขณะข่าวออกมาห้าพัน ในขณะเดียวกันมีประกาศว่ามีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันเนี่ยทีนี้ตอนที่จะชี้กฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันเนี่ยแหละครับเป็นประเด็นสำคัญ
อืม
ประเด็นสำคัญยังไงประเด็นสำคัญที่ว่า บ้านไหนได้อะไรตามไหนได้มีการสำรวจได้ยังนครสวรรค์สำรวจเรียบร้อยแล้วเหรอ ถึงได้แจกเงินแล้วเอามายืนถ่ายรูปโชว์กันแบบนั้น อันที่ได้ และ ไม่เท่าเทียมและจะเกิดความรู้สึกว่ามีการเลือกปฏิบัติไอ้นี่ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะเชื่อมโยงเข้ามาต้องระวังมีโอกาสที่จะหนักใจได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
ซ้ำเติมกับอะไรเข้าไปซ้ำเติมกับเมื่อ เงินที่แจกส่วนหนึ่งถ้าหากไม่ระมัดระวังเงินที่เอามาบริหารจัดการน้ำท่วม เกิด การทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
นะครับ ซ้ำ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 ในเรื่องน้ำท่วม ถือเป็นคำเตือนให้ระวังและเมื่อไปบวกกับคำประกาศเดินหน้าของร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง จะหนักรัฐบาลครับผม
อือฮึ
อืม
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับสุริยันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับก็ต้องติดตามนะครับประเด็นที่บวกเข้ากับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็คือการออกมายืนยันเมื่อวานนี้นะครับในการที่จะช่วยเหลือคุณทักษิณต่อไปนะครับด้วยวิธีการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับก็แสดงให้เห็นว่าทิศทางต่อจากนี้ก็คงจะว่ากันในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายนะครับหรือการออกกฎหมายเพิ่มเติมนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะกลุ่มสยามสามัคคีก็จะมีการจัดงานเสวนาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับทีมงานที่ผมทราบข่าวมาจะออกในลักษณะของการรู้ทันพันตำรวจโททักษิณ
อืม
รู้ทันรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
ว่าพวกเขาจะทำด้วยวิธีการไหนที่จะช่วยให้พันตำรวจโททักษิณกลับประเทศคือก่อนหน้านี้เนี่ยรู้ทันในเรื่องของพระราชกฤษฎีกาไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยจะได้ไม่รู้ทันในเรื่องของพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมกันบ้างวันศุกร์นี้นะครับก็ที่สวนลุมเหมือนเดิมนะครับงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขณะเดียวกันใครที่สามารถเดินทางไปได้ก็อยากที่จะให้ไปเพื่อที่จะได้รับฟังข้อมูลข่าวสารอีกด้านหนึ่งแล้วเอามาเปรียบเทียบกับข้อมูลข่าวสารอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ อืม
ที่ได้ไปรับมาแต่สำหรับใครที่ไม่สามารถเดินทางไปได้ติดอยู่กับน้ำท่วมอยู่ที่บ้านของตัวเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์ tnewstv ได้ด้วยเหมือนกันนะครับทันทีที่งานเริ่มนะครับเราก็จะถ่ายทอดสดให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบซึ่งก็คาดว่าน่าจะสักประมาณ
ใช่ค่ะ
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
อืม
แล้วก็จะถ่ายทอดสดไปจนจบรายการ
ค่ะ
เลยทีเดียวนะครับรอติดตามนะครับวันนี้ซึ่งก็คาดว่าอาจจะมีการยกเลิกรายการบางรายการที่อยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับสำหรับผังรายการของ
อืม
tnewstv เอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับทีนิวเปิดประเด็นร้อนเราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ